แอนนา รับห่วงเบิร์ดแฟนแตงโมคิดสั้น เผย เรื่องที่อยากให้ทุกคนรู้ วันที่ 6 มีนาคม 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา แอนนาทีวีพูลเพื่อนสนิทของสาวแตงโมนิดา เปิดใจในคลับเฮาส์ห้องเสียงบนเตียงดารา พูดคุยให้กำลังใจแอนนาฮิปโปแอนนากล่าวว่าตนพูดจากใจว่ามีคนเตือนเยอะมากให้ระวัง แต่ส่วนตัวมองว่านี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความยุติธรรม ตอนแตงโมคบคน ตนเป็นเพียงกระเทยที่ไม่สวย อัปลักษณ์ เคยไปกินไอศครีมสเวนเซ่นด้วยกัน ตอนแรกแตงโมไม่รู้ว่าตนไม่มีเงิน สมัยเรียนพกเงินวันละ 80 บาท 100 บาท ตนบอกว่าไม่หิว แตงโมจึงรู้ว่าตนไม่มีเงิน แล้วก็บอกว่าฉันจ่ายเองกินเลยแอนนากล่าวอีกว่านี่คือ background ว่าทำไมจึงผูกพันตลอด 17 ปี มีรายละเอียดมากมาย เมื่อเรารักกันขนาดนี้จึงทำเต็มที่เท่าที่ทำได้ ในช่วงที่แตงโมไม่มีเงิน ตนเคยถามว่าเป็นดาราทำไมไม่มีเงิน จึงได้ทราบว่าแตงโมไม่เคยบริหารเงินเองเลย อีกทั้งละครช่องที่แตงโมเล่นต้องรอให้ละคร on air จึงจะได้เงิน แอนนากล่าวด้วยว่าตนห่วงเบิร์ดแฟนแตงโมจะคิดสั้น จึงโทรพูดคุยจนเบิร์ดเหมือนจับทางได้ เบิร์ดจึงบอกว่าไม่ต้องห่วง วันหนึ่งตนถามว่ามาคุยกันไหมในไลฟ์สดตนจะให้ 50,000 บาท เพราะอยากช่วย แต่เบิร์ดบอกว่าไม่อยากได้เงินใคร เบิร์ดเป็นคนดีมาก อยากให้โมมีชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้ น่าจะแต่งงานและได้ทะเบียนสมรสกันแอนนาไม่เคยเจอผู้ชายดีขนาดนี้ แอนนาบอกว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าแตงโมสมบูรณ์แบบในความเป็นเพื่อน แตงโมไม่เคยนินทาเพื่อน และเคยบอกตนว่าตนทำรายการข่าวบันเทิงไม่ขึ้น เพราะไม่ใช่คนพูดถึงคนอื่นในแง่ลบ ที่ผ่านมาไม่เคยเปิดเผยเรื่องนี้ มีเพียงป้าตือเท่านั้นที่รู้ แตงโมยังกล่าวกับตนด้วยว่าแอนนาควรไปได้ไกลกว่านี้โดยแอนนากล่าวต่อว่าแตงโมคือเพื่อนที่สอนให้เพื่อนทุกคนเล่น Facebook สมัยนั้นคนยังไม่รู้จัก Facebook แต่แตงโมช่วยสอนและบอกว่าเธอต้องมี Facebook นะ มันเป็นโลกยุคใหม่ มีหลายเรื่องที่แตงโมไม่ได้บอกสังคม วันหนึ่งแตงโมบอกว่าขนมนี้อร่อยจังเลย ห่อละ 20 บาท อยากรับมาขายจัง แอนนาบอกว่ากำไรแค่ 4 บาทเองนะ แตงโมเห็นคุณค่าของเงิน นี่คือสิ่งที่ปลื้มในตัวแตงโม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ